กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยก็ขอคำว่ากราบสบายดี มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวก้อยอีกแล้วพี่น้องเป็นบรรยากาศยามแลงๆเนาะ ตอนนี้ก็สามสี่โมงแล้วพี่น้องมันหักแดดเนาะ สาวก้อยก็มีหน้าที่คือเก่าหั่นแหละพี่น้องไปเอางัวเอาหมอเนาะ ตอนนี้ก็น้องน้ำเพชรเพิ่นก็มาแต่ซื้อผัดลมเนาะพี่น้องเพราะว่ามีพ่อเพิ่นจากฝั่งไทยเนาะพี่น้องฝากเงินให้เพิ่นพันบาทเนาะเพิ่นก็ได้ซื้อผัดลมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าสาวก้อยอาจสิบ่ได้ถ่ายเนาะเพราะว่าผัดลมค่ะ น้องป้าว่าอยู่เที่ยงภาคห้วยเนาะเพราะว่าน้ำมันมากเนาะมาบ่ได้ ก็เลย ขอกราบขอบมกขอบใจทางพ่อของน้องน้ำเพชรเนาะก็ดีมกดีใจหลายสาวก้อยก็ได้ มื้อนี้ก็สิพาน้องน้ำเพชรไปเอางัวเนาะพี่น้อง เฮาก็สิไปกับพ่อน้องอ้อยแล้วก็น้องน้ำเพชรแน่เนาะเพราะว่าเฮาเข้าไปผูกอยู่ในพูน แบบญาติเอาออกมาบ่แพ้เนาะญาติได้กินข้าวกินน้ำเขาเนาะ ปู่เพิ่นก็สิเมื่อแหละพี่น้องมื้อนี้ปู่ก็มายามน้องอ้อยเนาะเพราะว่า สาวก้อยก็ได้ปลาต้อนนั่นแหละแล้วก็แบ่งให้ปู่มากินนำเนาะ เพิ่นก็ มาคนเดียวพี่น้องเพราะว่าเพิ่นอยู่กับน้องบัวลอยหรือว่า อยู่กับเพิ่นนั่นแหละน้องบัวลอยก็ได้ น้องบัวลอยถ่ายอยู่เฮือนเนาะเพิ่นก็สิได้เมื่อแล้ว เฮาก็สิไปเนาะพี่น้องไปหับหน้าที่เฮาคือเก่าหั่นแหละไป เอางัวออกมาเนาะกับน้องน้ำเพชรไปกันเลย เนาะพี่น้องตอนนี้เฮาก็ไปกับน้องน้ำเพชรสบายดีกล้องเนี่ยนาง
สบายดี
ไปใช่
ไปเอางัว
ไปเอางัววันเสาร์วันอาทิตย์เนาะพี่น้องเมื่อวานนี้น้องก็บ่ได้ออกมาเพราะว่า เพิ่นฝนตกแห้งเนาะน้ำก็มากมื้อนี้น้ำก็บุกแล้วเนาะเฮาก็สิได้ไปเอางัวกับน้องน้ำเพชร พอน้องอ้อยพร้อมพอน้องอ้อยไปใช่
เอาว่า
คือหล่อแท้
ใส่สติ๊กเนาะ
อ้าวคนรอเนาะ
ใส่สติ๊กดอก <laughs> พอน้องอ้อยก็เป็นคนตลกเนาะพี่น้อง <laughs> เขาก็สิไปเอางัวพี่น้องเขาก็สิย่างไปพูนแหละ เขาก็สิไปเบิ่งไปชมพี่น้องบรรยากาศยามแลงๆเนาะแดดแน่ น้องน้ำเพชรบ่ได้ใส่หมวก <laughs> มื้อนี้ก็น้องๆเพิ่นก็ออกมา
ให้คุดกิโลในขั้นหน้าเนี่ย
เอ้าเอ้าเอ้าคนหลักคุดจิหล่อพี่น้อง
แม่ฟองเบี้ยฟอง
น้องกับน้องๆก็ใหญ่เป็นสาวเลยพี่น้องเอ้ย สาวก้อยก็ดีใจหลายเนาะก็เลี้ยงน้องต่ออีกน้องปานี้น้องน้ำเพชรใหญ่ละกันเลี้ยงน้องจ้าอีกพี่น้องเอ้ย พ่อแม่เป็นอยู่กรุงเทพเนาะเป็นไปหาเงินอยู่ไทย ยังไม่ได้ยินข่าวยินข่าวว่าจะฝากเงินมาดอกพี่น้อง แต่เฮากับบ่ป้าเนาะเพราะว่าน้อง
ให้น่ะคูดขาดแท้
น้องน้ำเพชรกาได้ไปเฮียนเอื้อยก็ดีใจเนาะพี่น้องเพราะว่า นี่ก็ใกล้สิฮอดวันเกิดน้องเอี่ยวแล้วสาวก้อยก็อุกอ่างอยู่พี่น้องเอ้ย น้องเอี่ยวก็ห้องให้เห็นหมู่จัดวันเกิดเนาะก็อยากเฮ็ดวันเกิดพี่น้องเอ้ย จักสิทธิ์อะไร เอื้อยถามว่าเจ้าเกิดวันหยังเกิดวันที่เช้าสี่วะ เดือนนี่แหละเนาะพี่น้อง กะได้บ่หลายก็ขอได้ซื้อเค้กให้เนาะพี่น้อง <laughs> สาวก้อยก็ยังคิดหาวิธีอยู่
เราบ่ได้เค้กเราก็ให้
ฮะ
เราบ่ได้เค้กเราก็ให้ผูกว่าว่าสิผูกแต่แค่นั้นเราให้
เออ
ให้ฐานแล้วเราสิบ่ได้เค้ก
เราบ่ได้เค้กเราก็ให้น้องเพชรวะบ่ได้ออกมาน้องเอี่ยวนะอยู่เพื่อนท่ามีแต่น้องน้ำเพชรกับน้องปานีออกมาน้องน้ำปานีก็ได้เห็ดแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยมีนี่นะเอ้ยก็ได้แมงคามก็ดีใจเนาะพี่น้องน้องๆออกมากินข้าวห่วมกัน
เขาลี่เลยได้เอ้ยในคณะกะ
<laughs>
กูคุดจิหลอกกะลี่ง่ายมานอนเด้อบัดนี้
ตอนนี้พอน้องอ้อยก็ปล่อยงัวตัวหนึ่งแล้วเนาะน้องน้ำเพชรไปแก้งัวตัวนะก็หน้าที่ก็คือเก่าอะไรพี่น้องเลี้ยงแต่งัวนี่แหละเอาเบื่อเผาหน่ายกันเด้อพี่น้องเอ้ยเอามาเป็นกำลังใจให้แน่
เอาอีกแล้วของงัวเหาะ
<laughs>
ตายที่หูกูเรื่องๆว่ะ
เว้าไป
งัวเหาะเอาเลยว่ะตายอีกแล้วอะไร
<laughs> แก้มาแก้มาไปจูงไปน้ำหมูมันไปไปกันเลยงัวก็ได้น้องได้สองตัวแล้วผู้เต้นง่อยแงะง่อยแงะสมาชิกใหม่พี่น้องไปไปไปดึงเลยไปแก้มาอีกตัวนะฮะมื่อนี้น้องน้ำเพชรไปกับผักเฮียนเนาะเพิ่นฮักอะมาแต่รักสามกับพ่อใหญ่ไปซื้อผัดลมเพิ่นว่าไปไปไปข้าวเขาก็งามงามเนาะข้าวสะก้อยของบ่ได้งามปานใดมันอยากติดภาคเนาะมันก็เลยตาย <laughs> ที่ไล่งัวขึ้นน้องน้ำเพชรก็ใส่เสื้อใหม่พี่น้องเอ้ยนี่เสื้อไปซื้อกับเอื้อยมื้อนะฮะแหละซื้อเสื้อของเฮียนแน่ซื้อเสื้อกีฬาแน่เพิ่นว่า <laughs>
ใส่เสื้อแต่งแตนฮ้อน
ใส่กระห้อน <laughs> เจ้าเลือกเอาเองป้าบัดนี้ไปแก้เอาตัวนะเออเอื้อยสิลัดท่าทางนี้ <laughs> ปูปะเฒ่ากาเห็ดเตาบักใหญ่หนึ่งเตาสะก้อยโหลดบ่ได้เงินได้คำพี่น้องเอ้ยเมื่อยกับชีวิตตัวเองพี่น้องเอ้ยเห็ดหยังก็ได้ คิดเมื่อยคิดท้อเด้พี่น้องเอ้ย ผู้ติดตามหมู่เป็นร้อย ส่วนสาวก้อย หาซิบกับบ่ฮอดแล้วก็โอ้ยท้อเด้ ข่าวมาเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเอ้ย สะก้อยกับสิปล่อยงัวตัวนี้ อึบ อ้ายเพิ่นก็มัดแน่นอะไรนี่ค่ะ ปล่อยไปเลย ปล่อยมาอีกแม่เลย นะเด้อนะเด้อ อิ่มหมดเลยเนาะ นี่ค่ะก็สิไหลออกกันเลยพี่น้อง เตาพะเฒ่าก็ บักใหญ่หนึ่ง วัดเถือลาสี่สิบห้าสิบหกสิบศอก อู้เทียงเป็นกะ ปล่อยมาเด้อปล่อยมาเด้อ พามาปล่อยงัวเนาะพี่น้องเลี้ยงงัวตามเคยฮะ บรรยากาศสี่โมงห้าโมงเลย พี่น้องเอ้ยงัวสิไปถล่มเตาพะเฒ่าเลย <laughs> เป็นโทษเราได้บ่มีเงินใส่แต่ไปไล่ออก ห่าน ว้าพ่อน้องออยเสียงดีขนาด ห่าน <laughs> พ่อน้องอ้อยพี่น้องเอ้ย ร้องเพลง พ่อน้องอ้อยก็ร้องเพลงจำใจในเตาถ่านฟังดีกว่า <laughs> เอาแล้ว <laughs> เสียงดีมาจัก
ลองว่าเงี้ย
<laughs> ป้าอ้ายเขาจะไปทางได้อันนี้
มาเหตุงาน
มาหาเหตุงานงัวก็เลี้ยงแล้วเลย <laughs> ไปไปเมื่อเมื่อพี่น้อง
พุ่นเขาบอกว่าไปว่างอยู่ข้างใน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไปกับน้องเพชรเนาะ น้องปานี้บ่ได้ลงมาเพราะว่าน้องปานี้ กะเกียมเลยพี่น้องเอ้ยสิเข้าบ้านเลยเพราะว่าแบตโทรศัพท์เบิด
แม่เพิ่นเลยอยู่ยาก
<laughs> แบตเบิดก็เป็นปกติของเด็กน้อยเนาะ ส่วนสาวก้อยอยู่ได้ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้คอยลิ้น ถ้าเสร็จแต่ยามแบบจำเป็นแบบ เอาคลิปลงบอสาวก้อยก็ลิ้นอยู่ <laughs> ปูน้ำนอง งัวแม่ลูกอ่อนกับชิย่างซ่าในน้อยหนึ่ง
งัวตัวนี้
จะได้ลูกแล้วบอก ปูนพูนไปกินอยู่ผู้ลูกละ ว่าได้ลายแล้วพี่น้องงัวสิบปลายโต งัวแบบ
เดี๋ยวทำสิบ
เบิดคู่คู่คู่คนเท่าไหร่เนาะ
กระลาโหลดได้แจ
บ่แม่นงัวซาก้อยเด้อ
เพชร กระลาโหลดแจ
เจนั่นพูดนาง เอาก็ก็ก็ นี่ก็เข่าเขาเนาะบ่แม่นเข่าสะก้อยหน้าต่อกันนี่ เบิดในน้องนี่แหละ สุดอยู่นี่พี่น้องเอ้ย ไปเลยไปเลย แดดแห้งพี่น้องเอ้ยว่านี่ผัดพ้นตก มือนี่ผัดแดดแห้งกระโด บ่กินกินแล้วเลย สิไหลงัวขึ้นก่อนเนาะ อู้น้องน้ำเพชรเอาออกมางัวนะ น้องพี่น้องตอนนี้ก็ น้องกับอ้ายเพิ่นก็ผูกงัวเนาะสะก้อยก็ผูกงัวใกล้สิแล้วแล้วเนาะ น้องน้ำเพชรก็ยังผูกงัวเพราะว่าเฮาขึ้นมาฮอดเที่ยงแล้วเนาะเฮาก็สิผูกไว้แถวเดินนี่ ค่ำๆเนาะจังสิให้อ้ายเพิ่นเอาเข้าเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจสาวก้อยในเด้อพี่น้องที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวก้อยห้วยยางสำบายดี บ๊ายบาย